วิชารักเบาใจ ศิลปะของความรักที่ไม่ทำร้ายตัวเอง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระหว่างก้าวพอดแคสต์กับลูน่านะคะ วันนี้เราจะอยู่กับหนังสือที่อ่อนโยนที่สุดเล่มหนึ่งของยุคนี้ค่ะ หนังสือที่คนทั่วโลกอ่านแล้วต้องร้อง อ๋อ นี่แหละความรักที่มันควรจะเป็น ซึ่งหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนคือ Yung Pueblo ค่ะ นักเขียนผู้เติบโตจากความเจ็บปวด ความสะเทือนใจ และการเยียวยาตัวเอง เขาถ่ายทอดเรื่องความรักในแบบที่สวยงามจริง ไม่ใช่ความสวยงามแบบโรแมนติกนิยายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนวิชารักเบาใจไปพร้อมกันค่ะ ความรักที่ดีเริ่มจากใจที่เป็นอิสระ ความรักของเราเนี่ยมันจะเบาได้ก็ต่อเมื่อใจของเราวางของหนักลงก่อน หนังสือเล่มนี้ชี้เห็นว่า ความรักเนี่ยมันไม่มันไม่ได้เริ่มจากการที่ได้เจอคนที่ใช่ แต่เริ่มจากการที่เรากลายเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเองก่อน หลายครั้งที่เราเข้าใจผิดว่า ถ้ารักใครมากพอทุกอย่างจะดีเอง แต่ Yung Pueblo ย้ำชัดว่า ความรักที่สวยงามต้องมีรากมาจากความมั่นคงภายใน ถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยความกลัว ความเปรียบเทียบ ความไม่มั่นใจ ความรักก็จะไม่เคยเบา มันจะกลายเป็นการแข่งขัน เป็นความพยายามพิสูจน์ตัวเอง และสุดท้ายมันก็กลายเป็นความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ที่เราไม่เคยสังเกตว่ามันอาจจะถูกสะสมมานานแล้ว การรักแบบเบาใจไม่ได้แปลว่าไม่จริงจัง แต่หมายถึงการรักอย่างมีสติ รักแบบตั้งอยู่บนความเข้าใจตัวเอง เราต้องรู้ว่าเรากำลังต้องการอะไร เราคาดหวังอะไร เรากำลังตอบสนองด้วยอารมณ์ไหน และเหตุผลจริงๆที่เรารักคืออะไรกันแน่ ถ้าตัวเราเองเนี่ยยังไม่เคยสำรวจตัวเอง ความรักมันจะเต็มไปด้วยเงื่อนไขที่ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความต้องการได้รับการยืนยันตัวตน ความกลัวการถูกทอดทิ้ง ความอยากให้เขามาเติมเต็มช่องว่างบางอย่างในใจ หรือความเชื่อว่าความรักคือการยอมให้ทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความรักแต่มันคือความขาดค่ะ ที่ถูกนำไปผูกกับความสัมพันธ์โดยที่ไม่รู้ตัว ทำให้ความรักมันรู้สึกหนักอึ้งไปหมด ไม่โปร่ง ไม่ไหลลื่น และบางครั้งกลายเป็นความสัมพันธ์แบบจับแน่นเกินไป เพราะลึกๆแล้วเรากลัวความสูญเสีย การรักแบบเบาใจจึงเริ่มจากการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในตัวเอง เราต้องกลับมาฟังเสียงภายใน ความซื่อสัตย์กับความรู้สึก และยอมรับว่าเรายังมีบางมุมที่ต้องเยียวยา การรักตัวเองไม่ใช่การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่มันคือการดูแลใจให้แข็งแรงพอที่จะรักโดยไม่ต้องครอบครอง ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องจับใครไว้แน่นๆ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี เมื่อเราเป็นอิสระจากความกลัวและความคาดหวังที่เกินตัว ความรักจะเปลี่ยนรูปแบบทันที ความรักจะกลายเป็นพื้นที่ที่เรากล้าพูด กล้าฟัง กล้าขอ แล้วก็กล้าปล่อยความคาดหวังที่ไม่จำเป็นออกไป มันเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความเบา ความสบายใจ เหมือนการหายใจที่มันเป็นธรรมชาติ ไม่บีบ ไม่เร่ง แล้วก็ไม่กดดัน นี่คือรากฐานของความรักที่ดี อยู่ที่ใจที่เป็นอิสระก่อนเสมอ ความสัมพันธ์เนี่ยจะเบาได้เมื่อเราไม่เอาอดีตมาปะทะกับปัจจุบัน YungPueblo บอกว่าความเจ็บปวดในวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดเพราะคู่รักทำอะไรผิด แต่เกิดเพราะว่าเราเผลอดึงอดีตมาซ้ำในปัจจุบันโดยไม่รู้ตัว อดีตของเราเนี่ยคือครู แต่บางครั้งก็กลายเป็นเงา เงาที่มันคอยมาครอบทับทุกความสัมพันธ์ แม้วันนี้เราจะยืนอยู่ต่อหน้าคนที่รักเรา และเขาก็ไม่เคยทำผิดเลย เคยไหมคะที่หัวใจเรากลับตีความว่า เขากำลังจะทำเหมือนคนในอดีตหรือเปล่า ทั้งๆที่ความจริงไม่ใช่เลย และมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกคน อันนี้คือแค่บางมุมนะคะ ผู้เขียนใช้คำว่าการ อ่า มันเป็นตะกอนอารมณ์ค่ะ หรือว่า emotional residue เพื่ออธิบายสิ่งที่ตกค้างในใจเรามานาน เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดขึ้น ความผิดหวังจากรักครั้งก่อน คำพูดที่เคยทำร้ายเรา การถูกทิ้งแบบไม่ทันตั้งตัว หรือการเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยแสดงความรัก ซึ่งตะกอนในใจเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเป็นคนที่ระแวงง่าย ไวต่อคำพูด ตอบโต้แรงเกินเหตุ สรุปเองก่อนฟังจริง และตีความ ความเงียบว่าเป็นการไม่รักไม่ใส่ใจ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคู่รักคนปัจจุบันไม่ดีพอ แต่เพราะรอยแผลเก่ามันยังไม่หายดีก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นใหม่ ในหนังสือได้อธิบายว่า ความรักที่เบาใจจะเกิดขึ้นเมื่อเรากล้ายอมรับว่า บางอารมณ์มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขา แต่มันอาจจะเกิดเพราะว่าเราเคยมีอะไรบางอย่างที่เคยเจ็บมาก่อน การรู้ทันแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การตำหนิตัวเอง แต่มันคือก้าวแรกของการรักษา เราต้องฝึกแยกให้ออกว่า อะไรคือเหตุการณ์ตรงหน้า อะไรคือความทรงจำเก่า และอะไรคือความกลัวที่เราแสดงมันออกมา เมื่อเรารู้เท่าทันเงาในใจของเรา ความสัมพันธ์มันก็จะเบาลงโดยอัตโนมัติ เพราะเราจะไม่โยนความรู้สึกทั้งหมดให้คนตรงหน้า ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยต้องเป็นพื้นที่ให้เรากล้าเล่าอดีตให้กันฟัง ไม่ใช่เพื่อนำมาโทษกันนะคะ แต่เพื่อนำมาทำความเข้าใจว่า เราควรจะรักกันแบบไหนดี การรู้ปมของกันและกันทำให้เราหยุดทำร้ายกันโดยไม่ตั้งใจ และทำให้เรารู้ว่าควรจับมือกันเดินอย่างไร เพื่อที่จะไม่เผลอไปสะกิดแผลของอีกฝ่าย ความรักจะเบาเมื่อเรามองปัจจุบันด้วยสายตาของวันนี้ ไม่ใช่สายตาของอดีตอีกต่อไปค่ะ ความรักมันไม่ใช่การเกาะเกี่ยว แต่มันคือการเติบโตเคียงข้างกัน ความรักที่หนักที่สุดคือความรักที่ผูกกันจนแน่นเกินไป ในหนังสือเล่มนี้บอกว่า ความรักไม่เคยสวยงาม ถ้ามันแลกกับอิสรภาพ หรือต้องการ อ่า หรือต้องลดทอนตัวเองเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไป มนุษย์เราเนี่ยมีสามรูปแบบความสัมพันธ์หลักนะคะ การพึ่งพา การไม่พึ่งพาใครเลย และการพึ่งพาอย่างมีคุณภาพ ซึ่งแบบสุดท้ายคือความรักที่สุขที่สุด เพราะมันคือการอยู่ร่วมกันโดยไม่สูญเสียตัวตน ไม่ใช่การจับมือแน่นเพราะกลัวอีกฝ่ายจะหนีไป แต่มันเป็นการจับมือเพราะเราอยากเติบโตไปในทิศทางเดียวกัน ในหนังสือเล่มนี้ย้ำว่า คู่รักไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันหรือทำเหมือนกันทุกอย่าง ความรักไม่ใช่การรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แต่คือการเป็นเราที่ยังเติบโตเป็นตัวของตัวเองอยู่ แต่มีใครอีกคนคอยสนับสนุนอยู่ ให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ความรักในแบบนี้เนี่ยคือการมีพื้นที่ส่วนตัวให้กัน การเคารพในความแตกต่าง การไม่ยัดเยียดในความคิดของตัวเองลงไป การไม่ควบคุมเส้นทางชีวิตของอีกฝ่าย และมีความสุขที่ได้เห็นอีกฝ่ายเติบโต คู่รักที่ดีเนี่ยไม่ใช่คนที่มาเติมเต็มเรานะคะ แต่คือคนที่ทำให้เราได้เห็นตัวเองชัดขึ้น และกลายเป็นคนที่อยากเติบโตขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ความรักแบบเกาะเกี่ยวเนี่ย มันทำให้เราทั้งคู่รู้สึกเหนื่อย เพราะมีแต่ความคาดหวังที่ซ้อนทับอยู่ ความกลัวการเสียคนรัก ความอยากให้เขาเป็นแบบที่เราต้องการ ทั้งหมดนี้ทำให้ความสัมพันธ์หนักหน่วงจนเหมือนจะขาดอากาศหายใจ มันคงจะอึดอัดมากๆเลย ความรักแบบเติบโตเคียงข้างกันต่างหาก ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกเบาสบาย เพราะทั้งคู่ยืนบนขาเดียวกันได้ดีอยู่แล้ว แล้วค่อยจับมือกันก้าวต่อไป ความรักที่ดีจึงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการสนับสนุนการเติบโตของกันและกันค่ะ มาถึงการสื่อสารแบบอ่อนโยน ซึ่งคือรากฐานของความรักที่ยั่งยืนค่ะ ผู้เขียนบอกว่า ความรักล้มเหลวไม่ใช่เพราะว่าหมดรักนะคะ แต่เพราะว่าพูดกันไม่เป็น สื่อสารกันไม่ถูกต้อง ไม่มีศิลปะในการเข้าหากันและใช้คำพูดให้ถูกจังหวะ มนุษย์ตอบสนองด้วยอีโก้ได้ง่ายมาก โดยเฉพาะเวลาที่รู้สึกถูกคุกคาม ถูกมองข้าม หรือกลัวว่าจะสูญเสียอะไรบางอย่าง เราจะตอบโต้ทันทีโดยไม่ผ่านการไตร่ตรอง และนี่คือสิ่งที่หนังสือเรียกว่า Ego Reaction ค่ะ ตัวอย่างที่เรามักเคยเจอบ่อยๆนะ เช่น ที่คุณทำแบบเนี้ยเพราะว่าคุณไม่แคร์ฉันเลยใช่ไหม ทำไมคุณต้องพูดแบบนั้นน่ะ เอาแล้วทำไมไม่พูดอะ เงียบทำไม ไม่รักแล้วหรอ อะไรแบบนี้ แต่การสื่อสารแบบรักเบาใจนั้น มันจะต่างออกไปแบบสิ้นเชิง มันคือการฝึกหยุดก่อนที่จะพูด เพื่อถามตัวเองว่า เรากำลังพูดด้วยความกลัว หรือพูดด้วยความจริงจนเกินไปหรือเปล่า ผู้เขียนสอนสามขั้นตอนสำคัญค่ะ ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ย หนึ่ง ให้ฝึกหยุดหายใจลึกๆ ก่อนที่เราจะตอบอะไร เพราะอารมณ์แรกเนี่ย มักเป็นอารมณ์จากอดีต ไม่ใช่จากเหตุการณ์จริง เมื่อเราหยุดหนึ่งจังหวะ คำตอบเราก็จะเปลี่ยนไป สอง ฟังเพื่อเข้าใจค่ะ ไม่ใช่ฟังเพื่อจะรีบสวนกลับ คู่รักหลายคู่ทะเลาะกันเพราะฟังอย่างตั้งรับ รอฟังจุดอ่อนอีกฝ่ายเพื่อโต้กลับ แต่ความรักต้องการการฟังแบบเปิดใจ ซึ่งเป็นหนึ่งใน skill ที่ยากที่สุด สาม พูดความจริงด้วยความอ่อนโยนค่ะ นี่คือหัวใจของหนังสือเล่มนี้ เราต้องกล้าพูดความต้องการของตัวเอง แต่ต้องพูดด้วยความเคารพ พูดอย่างต้องการให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ไม่ใช่ให้ตัวเองชนะ หนังสือแนะนำให้เลือกเวลาให้ถูกต้อง เพราะบางคำพูดที่ดี มันก็ไร้ความหมายถ้าอีกฝ่ายยังไม่พร้อมฟัง การเลือกจังหวะคือศิลปะของคนที่เข้าใจในรัก และมันฝึกฝนได้ค่ะ เมื่อคู่รักสื่อสารให้ดี ทุกปัญหากลายเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ แต่ถ้าสื่อสารไม่ดี แม้เรื่องเล็กนิดเดียว มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำลายความรักได้อย่างมหาศาลและรวดเร็วด้วยค่ะ แล้วรักเบาใจเนี่ย คือรักที่ช่วยให้ อ่า ที่ช่วยให้กันเป็นคนที่ดีขึ้น นั่นหมายความว่าสุดท้ายหนังสือจะพาเรากลับมาที่ความหมายที่ลึกที่สุดของความรัก ความรักคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการเติบโต ไม่ใช่พื้นที่ที่ต้องต่อสู้เพื่อความรักในทุกๆวัน รักที่เบาไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ไม่มีปัญหานะคะ แต่คือความสัมพันธ์ที่มีความตั้งใจร่วมกันในการแก้ไขและเติบโต มีสุขมีทุกข์ไปด้วยกัน ในหนังสือได้อธิบายความรักที่ดีด้วยห้าลักษณะค่ะ หนึ่ง ความปลอดภัย เรารู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วได้เป็นตัวเอง ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง ไม่ต้องแกล้งที่จะเก่งตลอดเวลา สอง ความสัตย์จริง เราต้องกล้าบอกความรู้สึกที่แท้จริง เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน สาม การสนับสนุน คู่รักที่ดีจะผลักดันให้เราไปข้างหน้า ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นกรงขัง เพื่อที่จะยึดเหนี่ยวไว้เป็นตัวของตัวเอง สี่ การเติบโตของทั้งคู่ค่ะ มันไม่ใช่แค่คนหนึ่งดีขึ้น แต่อีกคนต้องแบกรับ แต่มันคือการเติบโตที่เดินคู่กัน แม้จะช้าหรือเร็วต่างกัน ก็ไม่เป็นไร จับมือประคองไปด้วยกัน และสุดท้ายข้อห้า ความกรุณาต่อข้อบกพร่อง ทุกคนมีจุดอ่อน ทุกคนมีความผิดพลาด และเคยมีบาดแผล รักที่เบาคือรักที่มองเห็นมนุษย์ในตัวกันและกัน เข้าใจในความมีหัวใจของกันและกัน รักแบบนี้จึงเป็นรักที่เยียวยา ไม่ใช่รักที่ทำร้าย เราไม่ได้รักเพื่อหลีกหนีความว่างเปล่าภายใน แต่เรารักเพราะเราเต็มมาก่อนแล้ว และเราอยากจะแบ่งปันความรักความอ่อนโยนนี้ให้กับใครสักคน YungPueblo เชื่อว่าความรักที่แท้จริง คือความรักที่ช่วยให้ตัวตนที่แท้จริงของเราฉายชัดขึ้น ไม่ใช่ความรักที่ทำให้เราหายไปจากตัวเอง รักเบาใจคือรักที่ทำให้เราดีขึ้นทั้งคู่ค่ะ และนี่คือเหตุผลที่เราควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณฟังสรุปมาจนถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่าหัวใจตัวเองกำลังรู้สึกอบอุ่นขึ้นเบาๆ เหมือนได้หันกลับไปกอดตัวเองแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน หนังสือเล่มนี้จะพาคุณลึกลงไปมากกว่านี้หลายเท่า ข้อความในเล่มนี้ประโยคสั้นๆ แต่มันทรงพลัง อ่านแล้วเข้าใจเรื่องความรักแบบที่เคยรู้แต่ไม่เคยเห็นชัด นี่คือหนังสือที่คนทั่วโลกเอาไว้รักษาใจตัวเอง เอาไว้ทำความเข้าใจตัวเอง และเตรียมหัวใจให้พร้อมสำหรับความรักที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่กำลังอยู่บนทางเลือกของชีวิต กำลังสร้างรักใหม่ หรือกำลังอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้น วิชารักเบาใจ คือหนังสือที่ควรมีในมุมสงบของบ้านคุณสักเล่มหนึ่งค่ะ หากเนื้อหาในการสรุปหนังสือวันนี้ดี อย่าลืมไปอุดหนุนสำนักพิมพ์ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ